ช่วง เทสเทสเทส
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในช่วง Test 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 หรือช่วงทดสอบนะครับ วันนี้ ผมมี น้องมาช่วยอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรนะครับ
ปอณรงค์ครับ
คุณปอนะครับ ก็สลับหน้ากันไปเรื่อยๆ ก็จริงๆก็อยู่ในทีมงานกันตลอดนี่แหละครับ ก็วันนี้ถือโอกาสให้มาช่วยกันในส่วนของ Test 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 นะครับ สำหรับหัวข้อกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการต่อใช้งานจานดาวเทียม C-Band แบบ หลายๆจุด
อืมครับ
นะครับ ทีนี้มีคำถามมาจากทางบ้านแล้วก็มี เขาเรียกว่ามือใหม่นะครับ
มือใหม่เลยนะครับ
ถามมา เราก็เลยอยากจะแบบทดสอบให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ ว่าการใช้จานดาวเทียมแบบ C-Band เนี่ยถ้าจะแยกหลายจุด ทำอย่างไร นะครับคำถามมีอยู่สามคำถามด้วยกันคุณปอ
ครับผม
นะครับคำถามที่หนึ่งก็คือเขาถามว่า สามารถใช้หัวรับแบบหนึ่งขั้วเนี่ยแบบนี้นะครับแบบหนึ่งขั้วหนึ่งขั้วต่อ อย่างนี้เขาเรียกว่าสองขั้วต่อ
ครับ
นะครับ สามารถใช้หัวรับแบบหนึ่งขั้ว แยกใช้กับเครื่องรับดาวเทียมสองเครื่องแบบอิสระได้ไหมคำถามที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดูนะครับ
ครับผม
คำถามที่สองนะครับ หากต้องการใช้เครื่องรับสองเครื่องนะครับแบบอิสระรับชมอิสระสองเครื่อง ต้องทำอย่างไร นี่คือคำถามที่สอง นะครับคำถามที่สามที่มีถามมานะครับก็คือ หากต้องการใช้มากกว่า สามเครื่อง นะครับเครื่องรับดาวเทียมนะครับใช้มากกว่าสามเครื่องต้องใช้อะไรบ้างและก็อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแน่ๆเลยคุณปอครับ
ครับ
คือใช้เครื่องเดียวเครื่องเดียวอุปกรณ์มาตรฐานตั้งแต่จานจนถึงเครื่องรับมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีชุดหน้าจาน
อ่าจานอย่างน้อยก็ที่มีอยู่ประมาณห้าฟุต
ก็คือห้า ฟุต
ครับของไทยแซทเรานะครับอ่าจานห้าฟุต
ครับ แล้วก็หัว แอล บีแบบหนึ่งขั้ว
หัวรับ แบบหนึ่งขั้วแบบนี้นะครับอ่า
ใช่ครับแล้วก็สาย
สายนำสัญญาณ อาร์ จี หก
ใช่ครับ
นะครับอ่าจะใช้กี่เม็ดก็ตามแต่ถ้าให้ดีควรไม่เกินห้าสิบเมตร
ตาม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็
Receiver
receiver เครื่องรับจะใช้แบบระบบ standard หรือเป็น High Def ก็ได้แต่ในที่นี้ที่เรามาทดสอบกันสองเครื่องที่วางอยู่ขณะขณะนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
เราเอาเครื่องรับรุ่น High Def แบบ Mini High Def ของ ไทยแซท
ใช่ครับ
มาทดสอบให้ เพื่อนช่างมือใหม่แล้วก็ผู้ที่ถามมาได้ รู้กัน นะครับเอาคำถามแรกเลยนะครับเขาบอกว่า สามารถใช้กับ เขาเรียกว่าใช้หัวรับแบบขั้วเดียว นะครับแยกใช้กับหลายเครื่องได้ไหม
ครับ
นะครับในขณะนี้เนี่ยผมเปิดขั้วเดียวนะครับผมจะเปลี่ยนช่องไปที่ ช่องไหนก็ได้นะครับเนี่ย
ดูได้อิสระปั๊บ
นะครับ ก็ ดูได้อิสระเลยนะครับ
ครับ
ต่างคนต่างดูได้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับแต่หากว่า เราเอาหัวขั้วเดียว มาแยกใช้กับสองเครื่อง
สองเครื่อง
นะครับ การที่จะแยกได้ก็ต้องใช้อุปกรณ์
Power
ส่วนใหญ่ก็คือเป็น splitter แบบ power part หรือ splitter สำหรับดาวเทียมนะครับเอามาแยก
ใช่ครับ
ต่อสายสัญญาณ input เข้ามานี่แล้วก็แยกซ้ายแยกขวาออกมาสองเครื่องนะอ่ะคุณปอถอดสายมาเลยครับ อ่ะดูกันก่อนนะครับ สายจากจานระบบ C-Band นะครับจากจานระบบ C-Band ต่อเข้ามาที่ splitter หนึ่งทาง แยกออกมาเป็นสองทาง
สองทาง
เราก็จะเอาสาย เราแยกเป็นสองสีจะได้ดูได้ชัดนะครับ
ใช่ครับ
สีดำกับสีขาวอ่ะสีขาวไปทางฝั่งคุณปอนะครับสีดำมาทางผมนะครับอ่ะตรงนี้นะครับอ่ะผมต่อนะครับ โอเคอันนี้ไม่เป็นไรหล่นไปก็ไม่มีปัญหา นะครับอ่ะลองดูนะครับ ตอนนี้ลองดูนะครับไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวปล่อยลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูจากจอภาพนะครับเอ๊ะ
ท่านดูได้ปกติเลยนี่ครับ
ดูได้นี่ นะครับ
ใช่
สาเหตุที่ดูได้เพราะอะไร เดี๋ยวดูกันนะครับกดโอเคก่อน นะครับกดโอเคฝั่งนี้ อันนี้ช่อง วัน เอช ดี อันนั้นช่องโมโนเฮ้ยดูได้นี่
ใช่ครับ ก็ปกตินะครับ
เขาใช้ได้นี่ใช่ไหมใช้ได้หรือเปล่า
ครับใช่ครับ
ลองมาดูครับนี่ฮะแนวการรับฝั่งนู้นเป็นแนวอะไรครับ
แนวเวอร์ครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นเวอร์เหมือนกันแสดงว่าเวอร์กับเวอร์ถ้าเปิดตรงกัน
ครับ ดูได้ปกติ
ดูได้เอานะผมลองเปลี่ยนช่องฝั่งนี้เป็นแนวฮอดูนะ
ครับ
แล้วจะเกิดอะไรเกิดขึ้นกับฝั่งนู้นนะครับผมเปิดนะครับ เปิดช่องไทยรัฐแล้วกันนะครับไทยรัฐเป็นแนวฮอนะครับกดโอเค
อ๋อ พอดีเลื่อนพร้อมกัน
อ๋อเลื่อนพร้อมกันนะครับเพราะ
ใช่
อ่ะ มันเลื่อนพร้อมกันอันนี้เป็นไทยรัฐอ่ะเอาเอางี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ไปเป็นแนวเวอร์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าครับ
อ่าสักครู่เมื่อสักครู่นี้ช่องอะไรนะโมโนใช่ไหมฮะ
โมโนครับ
ครับผมกดช่องโมโน จะสังเกตเห็นว่า อ่าผมเปิดไปที่ช่องโมโน นะครับที่เป็นแนวเวอร์
ครับ
นะครับส่วนฝั่งนี้ผมเปิดมาเป็นแนว
หอ
ฮอ ฝั่งฮอยังคงรับได้อยู่
ใช่ครับ
แต่ฝั่ง เวอร์
แนวเวอร์
รับไม่ได้
มืดไปละ
มืดรับไม่ได้ นะครับ สาเหตุ นะครับสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า ในเนี้ยเนี่ย มีสวิตช์อยู่ตัดต่อตัดต่อเสาอากาศเวอร์กับฮออยู่ในนี้ นะครับอยู่หนึ่งชุดนะครับอยู่หนึ่งชุด เมื่อต่อไฟเลี้ยงออกมาสองชุดเนี่ย วงจรฝั่งเบอร์เนี่ยจะส่งไฟกี่โวลต์นะ
สิบสามโวลต์
ฝั่งเบอร์สิบสามโวลต์ฝั่งฮอเป็น
สิบแปดครับ
วงจรสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างในตัวนี้เนี่ยมันจะเลือกไฟที่สูงกว่า ฉะนั้นเครื่องไหนที่เปิดไว้แนวฮอก็คือสิบแปดโวลต์ไฟสูงกว่า
ครับ
สวิตช์มันก็จะเลือกดีดมาฝั่งที่ไฟสูงกว่า
ทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับอ่ะลองดูนะอันนี้เป็นผมลองเปิดไอ้ตรงนี้เป็นแนวเวอร์นะครับ ถ้าเวอร์กับเวอร์เปิดทั้งคู่เหมือนกันอ่ะสังเกตดูว่าตรงนู้นจะมาแล้วนะครับจะมาแล้วอ่ะทีนี้ผมลองเปิดฝั่งนู้นเป็นแนว
มาแล้ว ใช่ พอมั่ง
ฮอบ้างนะครับอ่ะผมปิดฝั่งนี้นะไม่ให้รีโมทมันกวนกันนะครับ เอาเป็นช่อง อ่า M คอด แล้วกันนะครับ M คอด ผมกดกดโอเคปั๊บ นะครับอันนี้ภาพนิ่งไปแล้ว
หยุดไปแล้วครับ
หยุดไปแล้วนะครับภาพนิ่งหยุดไปแล้ว เกิดการรบกวนกันไงครับ ฟังฮอเป็นไงครับ
ดูได้
ดูได้เพราะว่าสวิตช์ในนี้มันเลือกไฟที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่า
สูงกว่า
สวิตช์ที่อยู่ในนี้มันจะเลือกไฟที่สูงกว่านะครับสวิตช์ที่อยู่ข้างใน นะครับเลือกเสาอากาศที่ไฟสูงกว่าฉะนั้นเสาอากาศฝั่งต่ำกว่าเป็นไง ไม่ได้
ดูไม่ได้ละ
นะครับอ่ะเราไม่สามารถที่จะแยก ด้วย splitter แบบ power pass กับหัว แอล เอ็น บี แบบขั้วเดียวได้
ครับ
ถ้าจะใช้ได้แบบอิสระ นะครับต่อมาเป็นคำถามที่สองละ
อ่า
อ่านะครับ คำถามที่หนึ่งจบไปนะครับก็คือไม่สามารถใช้ได้อย่างอิสระนะครับ
ใช่ครับ
นะครับใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ยืนยันนะครับใช้ไม่ได้นะครับ คำถามที่สอง หากต้องการใช้สองเครื่อง รับชมอย่างอิสระ ต้องเปลี่ยนอะไรคุณปอ
เปลี่ยน แอล เอ็น บี เป็น ซี สอง ครับ
อ่านะครับนี่ นะครับเปลี่ยน เอ็น บี เป็นรุ่น สองขั้ว หรือแบบ twin หรือเขาเรียกกัน สี่สอง เอาเป็นว่าสองขั้วนะครับแบบ twin แล้วกันนะครับแบบสี่สอง
ครับผม
นี้นะครับถอด แอล เอ็น บี ตัวเดิมออก จากหัวจานนะครับแล้วเอา แอล เอ็น บี สองขั้วใส่เข้าไปแทนที่โดยหันแนวเสาอากาศเหมือนเดิมคือแนวเลขศูนย์
เหมือนเดิม ครับ
หันเหมือนเดิมแล้วก็เดินสาย
เพิ่มอีกเส้นหนึ่ง
มาอีกเส้นหนึ่งนะครับเครื่องใครเครื่องมัน
ดูได้ อิสระเลยคราวนี้
มันก็จะทำให้ดูได้อิสระอ่ะทีนี้ลองลองดูนะครับตอนนี้ผมเตรียมสายไว้อยู่แล้วนะครับอ่ะคุณปอ
เดี๋ยวขอถอดตัวเก่าออกก่อน
อถอดฝั่งโน้นนะครับแล้วก็เอาสายสัญญาณอีกเส้นหนึ่งที่เราลากมาแบบอิสระเข้ามาอ่ะผมต่อฝั่งนี้นะครับคนละข้างเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูสายครับสองเส้นมาจากจานดาวเทียมครับอ่ะทีนี้ขออนุญาตเก็บเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเส้นใครเส้นมันผมต่อมาจากดาวเทียมเส้นใครเส้นมันนะครับจากหัวรับสองขั้วอย่างนี้นะครับต่อมาแล้วนะครับอ่ะ ของคุณปอต่อฝั่งโน้นผมต่อฝั่งนี้ครับ สังเกตดูนะครับทั้งสองช่องรับชมได้อย่างอิสระแล้วฝั่งนี้เป็นแนวฮอ นะครับคุณปอครับฝั่งนี้เป็น
ครับ Never
แนวเวอร์ จะสูงจะต่ำอย่างไรก็ตาม สรุปนะครับถ้าจะดูอิสระ สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนหัวรับจากหนึ่งขั้วเป็น
สองขั้ว
สองขั้ว ทำไมถึงใช้ได้อิสระเพราะนะครับเพราะว่า ข้างในนี้ มีสวิตช์ตัดต่อ อ่าสวิตช์ตัดต่อเสาอากาศเนี่ยนะครับสองชุด นะครับสองชุดอยู่ในนี้
ครับ
นะครับฉะนั้นของใครของมันจะตัดแนวเสาอากาศเวอร์หรือฮอเวอร์หรือฮอได้ทั้งคู่เลยเพราะมีเสาอากาศสองชุดไม่แย่งกันใช้
ครับผม
นะครับอ่าคำถามต่อไปนะครับ อ่าคำถามต่อไปนะครับ หากต้องการใช้มากกว่าสามเครื่องนะครับหากต้องการใช้มากกว่าสามเครื่อง ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง นี่นะครับหากต้องการใช้มากกว่าสามเครื่อง สมมติว่าใช้สี่เครื่อง
สี่เครื่อง
ใช้ หกเครื่อง สิบสอง เครื่องอะไรเงี้ยนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้แรกเลยที่จะต้องเปลี่ยนจาก
ครับ
แอล เอ็น บี ที่เป็นขั้วเดียว ถ้าสมมติมันมีขั้วเดียวอยู่ ต้องเปลี่ยนเป็นสองขั้วก่อน
ครับผม ครับ
นะครับ เดินสายมาสองเส้น แอล เอ็น บี สองขั้วนี่แยกได้สูงสุดกี่เครื่องครับ
สองเครื่องครับ
แอล เอ็น บี สองขั้วแยกได้แค่สองเครื่องอิสระเท่านั้นนะครับ แค่สองเครื่องนะ
ครับ
ถ้าแยกมากกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เพราะมีสวิตช์อยู่แค่สองตัว
ใช่ครับ
เราต้องเพิ่มสวิตช์ให้มันนะครับ ต้องเพิ่มสวิตช์ให้มัน ฉะนั้นการเพิ่มสวิตช์นี้ก็คือเพิ่มตัว multi switch นะครับอ่ะสมมติว่าเราทำเช่นเราเอามาใช้กับตัว multi switch รุ่นสองคูณสี่ก็จะรับชมได้อิสระกี่เครื่องครับ
สี่เครื่องครับ
สี่เครื่อง เพราะในสวิตช์นั้นใน multi switch นี่ก็จะมีสวิตช์อยู่สี่ชุดด้วยกันอยู่ในนั้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูการทดสอบกันครับ
ครับ
ครับผมเราก็จะมาใช้ตัว multi switch รุ่นสองคูณสี่เนี่ยมาแยกเพื่อรับชมหลายจุดนะครับ
ใช่ครับ
สองคูณสี่หมายความว่าเป็นการมาเพิ่มจำนวนสวิตช์ที่อยู่ด้านในนี้นะครับ
ครับ
ก็คือด้านในนี้มีสวิตช์อยู่ทั้งหมดกี่ชุดนะครับ
สี่ชุดครับ
สี่ชุด ถ้าเป็นสองคูณหกกี่ชุดครับ
ก็เป็นหกชุด
มีสวิตช์อยู่ด้านในเนี่ยที่เป็นสวิตช์เวอร์ฮอลเนี่ยจำนวนหกชุด ฉะนั้นวิธีการเพิ่มจำนวน multi switch ก็คือเพิ่มสวิตช์เข้าไปนั่นเองนะครับ เพิ่มสวิตช์เข้าไป จุดเด่นผมขอแนะนำจุดเด่นของ multi switch ของไทยแซทก็คือกินกระแสน้อย ใช้กับเครื่องรับได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบที่จ่ายไฟเลี้ยงหัวรับเนี่ยแบบทรานซิสเตอร์หรือแบบ
ทรานซิสเตอร์
ไอ ซี
ไอ ซีครับ
นะครับอืมเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อดูนะครับอ่ะถอดสายฝั่งโน้นเครื่องหนึ่งทางนี้เครื่องหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมต่ออ่ะต่อได้เลยครับอ่ะต่อเข้านะครับ สายจากจานดาวเทียมนะครับ ที่เป็น แอล เอ็น บี แบบสองขั้วนะครับ แบบสองขั้วตัวนี้นะครับ ต่อมาผ่านตัว multi switch นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวผมโชว์นิดหนึ่งนะครับ สายจากสองขั้วอย่างนี้นะครับ ต่อเข้าเลยนะครับ ต่อเข้าถ้าเป็นแบบ แอล เอ็น บี ซี ซี สอง เนี่ยต่อขั้วไหนก็ได้นะครับ
ครับ
ต่อเข้ามาเลยนะครับ ส่วนเครื่องรับผมจะขอทดสอบแค่สองเครื่องเป็นตัวอย่างนะครับ แต่อันนี้สามารถแยกได้ถึงสี่จุด
สี่เครื่อง
ถ้าจะใช้มากกว่านั้นก็ใช้จำนวน multi switch ที่ได้จำนวนนะครับอ่ะคุณปอต่อฝั่งโน้นได้เลยครับ ต่อที่เครื่องได้เลยครับ สลับกันต่อนี้นะครับ โอเคอ่ะทางโน้นครับ แบ่งกันต่อจะได้เร็วนะครับนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า เมื่อต่อแยกเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยสามารถที่จะแยกใช้กับ ทีวีได้ถึง สี่เครื่อง นะครับแบบอิสระเลยนะครับอ่ะทีนี้ผมลองลองเปลี่ยนช่องดูนะครับลองเปลี่ยนช่องดูอ่ะที่นี่นะครับผมลองเปลี่ยนช่องผมขอบังฝั่งนู้นไว้นิดหนึ่งนะครับ
อ่าครับ
ลองเปลี่ยนช่องดูอ่ะเป็นช่องไทยรัฐเป็นไง ดูได้ปกติไหม นะครับอ่ะช่องไทยรัฐดูได้ปกติในขณะเดียวกันช่องนู้นก็ยังเป็นแนวฮอเหมือนเหมือนเดิมอ่ะผมขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นแนวเวอร์ดู นะครับช่องสามแล้วกันอ่ะ นะครับเป็นช่องสามเป็นแนวเวอร์ดูเป็นไงก็ดูได้เปิดฮอเปิดเวอร์สลับกันก็ยังคงดูได้อยู่ปกตินะครับนี่คือการใช้ multi switch อ่ะเดี๋ยวผมลองดูอีกอีกนิดหนึ่งนะผมลองดู
ครับ
port อื่นนะผมลองดู port อื่นนะผมลองต่อสลับดูว่าเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาไหมนะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ
มาปกติ
สามสี่ port นี้ใช้ได้หมดนะครับอ่ะอีก port หนึ่งแล้วกันลองดูนะครับ ต่างคนต่างดูได้อย่างอิสระนะครับ แล้วตัว multi switch ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้สายยาวๆแนะนำไม่ใช้รุ่นที่มีไฟเลี้ยง นะครับฮะ ช่องสัญญาณยังคงได้ปกติคุณปอครับ
ครับ
หากว่าเราต้องการรับชมมากกว่าตรงนี้ล่ะ ทำไงเพิ่มไหม
ก็เปลี่ยน multi switch เป็นสองคูณหก สองคูณแปด
ถ้าสองคูณหกก็ได้หกเครื่อง
ใช่ครับ
สองคูณแปดก็ได้
แปดเครื่อง
แยกได้แปดเครื่องถ้าสองคูณสิบสอง
ครับ ก็ได้สิบสองเครื่อง
แล้วก็ถึงสองคูณสิบหกก็ได้สิบหกเครื่องแล้วแต่ว่าบ้านของท่านเนี่ยใหญ่หรือเล็กนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบทดลองเรื่องของ
ใช่ครับ
multi switch รุ่นอื่นๆกัน
ครับ
นะครับจะได้รู้ว่า multi switch ทำงานอย่างไรวันนี้ตาม คำถามมานะครับ หนึ่ง สอง สามก็เป็นคำตอบที่น่าจะชัดเจนกันนะครับได้เห็นกันได้ชัดเจนนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ